ศุภชัยซัดเดชอิศม์หลังยกปมฮั้วสวเขากระโดงโจมตีภูมิใจไทยนะครับก็ต้องบอกว่าถามว่าวันนี้คุณเดชอิศม์นะครับยกเอามาเป็นการโจมตีหรือเปล่าผมว่าไม่ได้เป็นการโจมตีครับแต่คุณเดชอิศม์กำลังพูดความจริงเรื่องของคดีฮั้วสวก็มีพัวพันกับสีน้ำเงินจริงหรือเปล่าครับมีการออกหมายเรียก มีการแจ้งข้อกล่าวหาจริงหรือเปล่าครับเรื่องเขากระโดงตอนนี้ก็หลักฐานต่างๆศาลฎีกาก็พิพากษาศาลทุกอย่างพิพากษาแล้วว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยและที่สำคัญตรงสนามรถแข่งปัจจุบันนี้นะครับมีหลักฐานออกมาบอกว่าตรงนั้นนะครับตรงบริเวณนั้นทับที่รำเหมืองหรือทับที่สาธารณะเก่งจริงคุณศุภชัยเอาหลักฐานมาแสดงสิครับว่าที่ที่นะ สนามรถแข่งเนี่ยอยู่เนี่ยไม่ได้ทับที่สาธารณะไม่ได้ทับรำเหมืองใดๆเก่งจริงทำไมไม่เอาหลักฐานออกมาโชว์ครับทำไมมีแต่คำพูดครับมีแต่การบิดเบือนครับผมว่าคุณศุภชัยเนี่ยน่าจะเป็นการคนที่บิดเบือนมากกว่าเพราะ DSI เวลาเขาออกมาเนี่ยเขาเอาหลักฐานออกมาโชว์เอาหลักฐานออกมาให้เห็นแล้วเขาก็บอกตามหลักฐานแต่วันนี้คุณศุภชัยมีหลักฐานหรือเปล่าครับว่าตรงนั้นไม่ได้ทับที่สาธารณะมันทับที่สาธารณะก็ต้องยอมรับครับวันนี้คุณเป็นนักการเมืองอย่าทำตัวเป็นขี้ข้าของนักการเมืองบางพวกบางกลุ่ม จงมีนะความเป็นมนุษย์อยู่บ้าง ศุภชัยซัดเดชอิศม์นะครับ หลังยกปมฮั้วสวเขากระโดงโจมตีพรรคภูมิใจไทยทั้งที่คดียังไม่สิ้นสุดคดียังไม่สิ้นสุดแต่มันมีความจริงหรือเปล่าครับ เมื่อวันที่ 1 กันยายน 258 นายศุภชัยใจสมุทรประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีที่นายเดชอิศม์ขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวพาดพิงถึงพรรคภูมิใจไทยว่าคดีความต่างๆอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนเวลานี้ยังไม่มีข้อเท็จจริงนายศุภชัยกล่าวว่าในส่วนของคดีเขากระโดงที่นายเดชอิศม์เป็นผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ มาวันแรกก็ดูคึกคักว่าจะเพิกถอนผ่านมาไม่รู้กี่เดือนก็ยังไม่ได้ทำและนะครับ ควรจะรอขบวนการของศาลที่จะต้องตัดสินคดีพร้อมย้ำว่าทั้งหมดคือเรื่องของการเมืองโดยยืนยันว่าทั้งสองประเด็นนี้นะครับยังมีผู้บริสุทธิ์อยู่นายเดชอิศม์ไม่ควรยกเรื่องเหล่านี้มาโจมตีอ้างว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่น่ารังเกียจไม่น่าจะคุยด้วย และนะครับอยากกล่าวเตือนว่านายเดชอิศม์เป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์การทำก็ย่อมผูกพันกับพรรคนับต้องเรียนรู้กับการเป็นเลขาธิการพรรคการเมืองที่ดีแล้วคุณศุภชัยล่ะครับ เป็นอะไรในพรรคภูมิใจไทยสิ่งที่คุณศุภชัยทำน่ะมันเพื่ออะไรนะครับ เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนหรือผู้พรรคการเมืองของตัวเองครับเมื่อถามว่าเป็นการกล่าวหาที่แรงไปหรือไม่ว่าคดีฮั้วสวเลวร้ายฝ่าการทำรัฐประหาร100 ครั้งนายศุภชัยกล่าวว่าเป็นสิ่งที่นายเดชอิศม์กล่อมตัวเองแต่เข้าใจว่าคนที่มีตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วหลุดออกไปก็คงจะทำใจไม่ได้ ผู้สื่อข่าวก็มีการถามถึงกรณีที่นายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้ความเห็นถึงอำนาจในการยุบสภาโดยนายศุภชัยระบุว่าเลขาธิการ กรรมการนะครับเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า รัฐบาลรักษาการไม่สามารถยุบสภาได้ขอเตือนว่าอย่าหาทำและปล่อยให้ขบวนการเดินไปด้วยตนเองการนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่คุณศุภชัยฟาดไปถึงคุณเดชอิศม์นะครับแต่ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เรื่องของเขากระโดงนะครับเรื่องของเขากระโดงเนี่ยอันเนี้ยมันเห็นได้ชัด ผมถามเลยครับคุณศุภชัยเป็นนักการเมืองอยู่พรรคภูมิใจไทย แต่คุณศุภชัย เป็นคนไทยหรือเปล่าครับถ้าคุณศุภชัยเป็นคนไทย คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้ามีนักการเมืองหรือใครบางคนเนี่ยนะครับเข้าไปฮุบทรัพย์สมบัติชาติเป็นของตัวเองเข้าไปรุกที่สาธารณะ คุณจะยังเชิดชูหรอครับคุณจะบอกว่านี่ต้องรอต้องนู้นรอนี้คุณไม่ออกมาเรียกร้องนะครับผมถามหน่อยครับคุณศุภชัยวันนี้ถ้าคุณศุภชัยบอกว่าสนามรถแข่งนะครับยังไม่ตัดสินก็จริงยังไม่ได้มีการพิสูจน์ก็จริงถ้าคุณคิดว่าสนามรถแข่งไม่ได้ทับที่สาธารณะไม่ได้ทับรามเหมืองคุณศุภชัยเก่งจริงเอาหลักฐานออกมาโชว์ครับ เอาหลักฐานออกมากลางเลยครับว่าสิ่งที่ DSI พูดไม่เป็นความจริงสนามรถแข่งไม่ได้ทับที่สาธารณะไม่ได้ทับเหมืองแต่อย่างใด ทำไมไม่ออกมาโชว์ครับ ในเมื่อ DSI เขาเอาหลักฐานออกมาโชว์ทั้งหมดว่าตรงนั้นทับรำเหมือง นะครับมีเอกสารทั้งหมดแต่คุณศุภชัยมีหรือเปล่าครับนอกจากมีคำพูดที่บิดเบือนไปบิดเบือนมาแบบนี้อย่าบอกว่ารักชาติครับรักชาติจนน้ำลายไหลจนอยากจะเอาทรัพย์สมบัติของชาติเป็นของตัวเองใช่หรือไม่ครับ